เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว ลูกชิดใบเตยให้ดูเนาะ อันนี้ขนาดห้าร้อยกรัม นะ กินให้ดูนะ เม็ดใหญ่ๆนะ จะมีกลิ่นหอมใบเตย รสชาติ ลูกชิดจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของลูกชิดนะ ให้รู้ว่ากลิ่นนี้ รสชาตินี้จะเป็นลูกชิดเลย ไม่เหนียวไม่แข็ง คุมหิวอิ่มนานได้ ขนาดห้าร้อยกรัม เยอะมาก ใครสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะ